ถ้ารถคุณมีอาการกินน้ำมัน เครื่องสะดุด เร่งไม่ขึ้น แนะนำให้กดหัวใจและกดติดตาม จากนั้นดูคลิปนี้ให้จบนะครับ รู้ไหมครับ ระบบจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงของรถเดี๋ยวนี้ ส่วนมากจะเป็นหัวฉีดกันนะครับ แล้วหัวฉีดตัวนี้เนี่ย เมื่อผ่านการใช้งานก็จะมีพวกฝุ่นในน้ำมันเชื้อเพลิงคราบจากการเกิดปฏิกิริยาออกซิเดชันของน้ำมันเชื้อเพลิง เข้าไปอุดตันอยู่ที่เข็มในหัวฉีดทำให้เข็มปิดไม่สนิท จ่ายน้ำมันออกมาตลอดเวลาทำให้หัวฉีดที่ปกติจะฉีดน้ำมันเป็นละอองฝอยกับฉีดน้ำมันเป็นเส้นแทน จนทำให้รถกินน้ำมัน แล้วการจ่ายน้ำมันเชื้อเพลิงมากขึ้น ยังทำให้รถมีอาการสะดุด แล้วก็เร่งไม่ขึ้นด้วยนะครับ วิธีแก้ปัญหาเหล่านี้ก็คือการล้างหัวฉีด วิธีการล้างหัวฉีดหลักๆ ก็จะมี 2 วิธี วิธีแรกคือการไปหาร้านที่รับล้างหัวฉีด แล้วถอดหัวฉีดไปล้าง แต่วิธีนี้จะมีค่าใช้จ่ายที่สูง และใช้ระยะเวลาที่นาน วิธีที่ 2 คือการเติมน้ำยาล้างหัวฉีดลงในถังน้ำมัน เพื่อล้างหัวฉีด วิธีนี้เหมาะกับรถที่มีอาการไม่หนักมาก มีราคาประหยัด และสามารถล้างได้ด้วยตัวเองง่าย ๆ วันนี้ขอแนะนำน้ำยาล้างหัวฉีดครับ น้ำยาที่ใช้งานง่าย เพียงเติมน้ำมันให้เต็มถัง แล้วเทน้ำยาลงในถังน้ำมันให้หมดกระป๋อง จากนั้นก็ขับขี่ตามปกติ ง่ายๆเพียงแค่นี้ หัวฉีดก็จะกลับมาสะอาด ฉีดน้ำมันเป็นละอองฝอยแล้ว หากสนใจสั่งซื้อน้ำยาล้างหัวฉีดของ Liqui Moly ก็สามารถสั่งซื้อสินค้าที่อยู่หน้าคลิปไปล้างเองได้เลยครับ
ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะ วันนี้มันมีใครจะเอาไปลองวันเนี้ยจัดเลย มันมีโปรลดราคา เอาไปลองดูครับ ใครรถอืดดืดหน่วงลองเลย ก่อนที่จะเอาไปทำวาล์วไปตั้งวาล์วไปทำอย่างอื่นนะ แค่ป๋องเดียว ผมบอกแล้วกระซิบให้แล้วป๋องเดียว ถ้ารถดีขึ้นก็ไม่ต้องไปเสียตังค์จ้างช่างทำอย่างอื่นนะ เผื่อหัวฉีดคุณตันเผื่อแบบ รถคุณมีอาการรอบกระพืออืดอะไรเงี้ย ลองดูแค่กระป๋องเดียว